โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางอีกเช่นเคยนะครับ เป็นข้อมูลเด็ดของ10เลขเด็ดเลขดัง แม่ทำเนียน lotery นะครับ สำหรับแม่ทำเนียน lotery งวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 อยู่ใน10เลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับก็จะมี 89 21 63 19 95 05 28 10 25 และ 09 นะครับ ต่อมาฝั่งขวามือนะครับ แถวแรกก็จะเป็นเลขมงคล เกี่ยวกับร9นะครับ วันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันพ่อ วันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของร9ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมี 05 50 09 59 89 512 และ 470 นะครับ ต่อลงมานะครับก็จะเป็นเลขมงคล ในหลวงร10นะครับ ก็จะมี 10 28 68 69 95 728 768 769 495 และ 904 นะครับ รถยนต์พระที่นั่งที่ใช้ทรงงานประจำ หมายเลขทะเบียน ก็จะมี 904 9904 1991 28795 นะครับ ต่อลงมาอีกนะครับก็จะเป็นวันที่ 19 ธันวาคม 2423 วันประสูติเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพร พระบิดาของกองทัพไทย ครบรอบ 140 ปีนะครับ ต่อลงไปนะครับ วันที่ 28 ธันวาคม วันพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อลงไปนะครับ วันที่ 10 ธันวาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2475 ครบรอบถึงปัจจุบันนะครับ 88 ปี ต่อลงมีนะครับ เลขเด็ด เลขยอดนิยม พ.ศ. และค.ศ. นะครับ ก็จะมี 6364 563 564 2021 020 และ 021 นะครับ เป็นเลขพ.ศ.ใหม่พ.ศ.เก่า และค.ศ.เก่าค.ศ.ใหม่นะครับ เลขดับ 10 หน่วยบน บนให้ดับ 2 เลขดับล่าง ให้ดับ 9 นะครับ ต่อลงมาแถวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นของอาจารย์กก หรือว่าอาจารย์กกนะครับ สำหรับงวดนี้ให้ชุด 3 ตัวมา มี 913 615 356 และ 859 นะครับ ชุด 2 ตัว ก็จะมี 13 15 16 19 53 56 58 และ 59 ระวังเบิ้ล 11 กับ 55 นะครับ ต่อมาข้างๆกันดีนะครับ ก็จะเป็นเลขนำลาภ หรือว่าลาภลอยนะครับ สำหรับงวดนี้ให้ชุด2ตัวบนมา มี 42 43 48 18 13 12 ชุด3ตัวบนนะครับ ก็จะมี 6 4 2 กับ 6 1 2 นะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับ ก็จะมี 25 21 27 87 81 และ 85 นะครับ ต่อมาข้างๆกระดิ่งนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของม้าสีหมอก สำหรับม้าสีหมอกให้ชุด2ตัวบนมานะครับ มี 42 49 52 และ 59 นะครับ ชุด2ตัวล่าง ก็จะมี 45 48 95 และ 98 นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก ที่ทางแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่ได้รวบรวมมาลงไว้นะครับ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ของวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียนล็อตเตอรี่ ขอบคุณมากครับ